สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่น่าฮักของจ๊ะเอ๋ Channel นะครับ สุผู้สุคนเด้อครับ มื้อนี้จ๊ะเอ๋ Channel สิพามาห่อปลาส้มนะครับผมด้วยใบตองง่ายๆเด้อครับ แต่ว่าสิขอเว้านะครับเป็นภาษาไทยเด้อ <laughs> ภาคกลางครับผม เพราะว่าเพื่ออ่ามีพ่อแม่พี่น้องเฮาเนาะมาเบิ่งนะครับ อาจสิฟังบ่บ่เข้าใจนะครับผม ครับไปเบิ่งกันเลยเด้อครับ มาเริ่มห่อกันเลยนะครับ ใบตองชิ้นแรกนะครับ วางก่อนนะ ครับวาง แล้วก็แผ่นที่สองนะครับ ผมวางทับลงไปเลยนะครับ ผมอย่างนี้นะครับ นี่ วางให้มันเฉียงๆแบบนี้นะครับ ตักปลาที่เราหมักไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ มาวางบนใบตองนะครับ วางบนใบตองแบบนี้นะครับ พริกนะครับ เลือกเป็นพริกสีเขียวจะดีกว่านะครับ นี่นะครับ จะเข้ากับแหนมมากนะครับผมแต่บางคนชอบพริกแดงนะครับ ก็ใส่ได้นะครับ หรือจะใส่คู่ก็ได้นะ ใส่คู่อย่างนี้แล้วแต่ชอบนะครับ แต่ว่าผมอ่านี่ครับใส่พริกเขียวแบบนี้นะครับ แล้วก็จับมาแบบนี้นะครับ จับมานะครับ พับทั้งสองข้างนะครับ นี่ครับ พับลายลาย ลายนี้นะครับผม เนี่ยครับ ขวาซ้ายเข้าหากันแบบนี้นะครับผม ง่ายมากใช่ไหมล่ะครับ นี่ดูแล้วมันจะง่ายมากแล้วครับ แล้วก็มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับพอมาหาการจับนะครับ แล้วก็ ม้วนลงมานะครับ ม้วนม้วนม้วนอย่างนี้นะครับผมนี่นะครับ พับลงมานะครับ พับลงมาครับ ครับม้วนม้วนลงมานะครับให้นี่เลยง่าย ๆ ครับผม แม่ก็สอนผมมานะครับแบบนี้นี่ฮะแล้วก็เนี้ยมันจะมีเนื้อปลาอยู่สองฝั่งใช่ไหมครับ จับนะครับ จับตรงมุมนะครับ นี่จับตรงมุมแบบนี้เลย จับตรงมุมแบบนี้นะครับ ผม บิดไปทางขวานะครับ ผม ข้างล่างเนี่ยครับ บิดไปทางขวานะครับ แล้วก็พับพับลงไปแบบนี้นะ แล้วก็เหลือถ้าด้านบนอย่างนี้ใช่ไหมอ่าด้านล่างพับแล้วก็เหลือด้านบนอย่างนี้นะครับ จับนะครับ จับบีบลงมาอย่างนี้นะครับ ผมบีบทั้งสองฝั่งนะครับ ให้ balance กันแล้วก็ หมุนมาทางขวานะครับ ผมแล้วก็พับลงนะครับ ผมเสร็จเรียบร้อยนะครับ จะเป็น แหนม ปลานะครับห่อใบตองแบบนี้เลยง่าย ๆ แล้วเราก็ ใช้ยางมัดหัวท้ายอย่างนี้นะ กะหัวท้ายนะครับ เว้น ระยะให้เท่าๆกัน ง่ายมาก เสร็จแล้ว เท่านี้เอง ตามนะครับผมน่ารัก เราก็ไปแพ็คถุงขายกันได้เลยง่ายๆแค่นี้ เมื่อเวลาเราห่อเสร็จนะครับ เราก็มาแพ็คขายกันเลยนะครับ นี่ราคาแล้วแต่จะกำหนดเลยนะครับ ผมขายห่อละ ยี่สิบ บาทนะครับห่อใหญ่ๆนะครับ ซื้อห้าห่อแถมหนึ่งห่อด้วยใจดีนะครับผม แล้วใบตองแค่สองชั้น เนื้อปลาแบบจุกๆไปเลย นี่นะครับ ง่ายๆนะครับทำกินทำขายนะครับกับปลาส้มจ๊ะเอ๋นะครับ เข้ามาดูสูตรได้นะครับ ผมทำลงคลิปไปเนาะเนี่ยซื้อห้าแถมหนึ่งเรียงแบบนี้เลยนะครับ แล้วเราก็จะนำไปซีลไปแพ็คขายกันนะครับผม หรือจะมัดยางก็ได้ตามแบบฉบับของเรานะครับ ทำกินทำขายง่ายๆนะครับกับจ๊ะเอ๋ CHANNEL นะครับก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ที่บอกว่าอยากดูวิธีการห่อนะครับ ปลาส้มด้วยใบตองจัดให้แล้วนะครับผม ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับโชคดีเป็นของท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสวัสดีครับ